ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ ทิดบ้วนบางประมาก็หยิบเรื่องราวที่ท่านถามไถ่กันมาพูดมาคุยตลอดจนเรื่องราวที่เป็นข่าว แต่ว่าหลายคนก็มุมมองข่าวไปอย่างหนึ่งแต่ทิดบ้วนบางประมาก็อาจจะมองไปในอีกมุมหนึ่ง ท่านคงจำข่าวที่เมื่อเร็วๆนี้ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เหตุเกิดที่ตำบลศาลาขาว นะฮะแล้วก็ลุกลามไปในอีกหลายท้องที่เช่นที่อู่ทองและที่อื่นๆนั่นก็คืออะไรครับคือเรื่องของพลุระเบิด นะครับและพลุเคยระเบิด พี่น้องครับ ข่าวคราวที่พลุระเบิดนั้นมีผู้คนเสียชีวิต มากมายยังความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับผู้ที่ได้ยินได้ฟัง นะฮะมีเด็กต้องกำพร้าพ่อแม่ ถามว่าทำไมพ่อแม่ต้องไปทำงานในโรงงานพลุ เพราะไม่มีทางเลือก อันเนื่องจากต้องการเงินค่าจ้าง นะฮะจึงต้องเสี่ยงภัย โรงงานพลุที่ว่านั้นน่ะ เป็นโรงงานที่ มีการ ขออนุญาตเรียบร้อยไหมเรียบร้อย แต่ยังไม่เข้าสู่ระบบโรงงานอุตสาหกรรม นะฮะเพราะว่าเขาจะมีเกณฑ์ว่าต้องมีแรงงานกี่คนกี่คน นะครับนั่นก็เป็นข่าวที่พวกเราได้ยินได้ฟังมาตลอดพอเหตุเกิดก็มีการไปตรวจโรงงานพลุที่ อำเภออู่ทองพระพลาชัย นะฮะแล้วก็ประวัติเก่า ที่สารข่าวนี้ก็เคยระเบิดมาครั้งหนึ่งตอนนั้นเสียชีวิตไป1คนคราวนี้ก็20กว่าคน เหตุที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิด ในข่าวเราก็ได้ความรู้ รายละเอียดว่าอย่างน้อยที่สุดใครจะตั้งโรงงานเป็นอย่างนี้ รอบๆ25เมตรต้องไม่มีบ้านเรือนผู้คน ที่พระพลาชัยนั้นบอกว่าระยะเป็น100เมตรไม่มีผู้คนเลย นะครับแต่ในฐานะ ที่ทิดบ้วนเป็น ชาวสุพรรณ ก็พอจะรู้เรื่อง นะก็พอจะรู้เรื่องว่า มัน เป็นอย่างไรบ้าง นะครับเรื่องนี้ ที่จริงผมไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ย ยังคง มีอยู่ไหม หลายคนบอกอะไรเหรออะไรมี ที่ว่ายังมีอยู่ไหมก็คือว่า ในปัจจุบันเนี่ย ยังมีคนเอาพลุ ไปทำที่บ้านไหม คือผมเคยสัมผัสกับพี่น้องชาวนาหลายท่าน นะครับ ก็ปรากฏว่า ไปเจอป้าแก่ๆชราอยู่ที่บ้าน ถามว่าป้าแล้วอยู่บ้านเราทำอะไร ก็เฝ้าบ้านไง บอกนอกจากเฝ้าบ้านแล้วทำอะไร เนี่ยฉันว่างๆฉันก็นั่งทำพลุไป ภาพที่เห็นคืออะไรครับ ก็คือลูกบอลที่ บรรจุ ดินระเบิดแล้ว นะครับจำนวนเป็น100-200ลูก แล้วเขาก็เอามาใส่ สายชนวน นะครับ ถามว่าเข้าไปทำอะไร ถ้าเป็นเด็กทั่วไปก็เอาไปเล่นคนทั่วไปก็เอาไปขว้างกันเล่นๆ แต่สำหรับชาวสุพรรณไม่ใช่ นะจึงเป็นที่มาของคำว่าพลุไล่นก ในข่าวเราจะได้ยินครับที่เขาพูดบอกว่า โรงงานมันทำพลุก็มีพลุหลากหลายหนึ่งในนั้นก็คือพลุไล่นก ก็หมายความว่าพอถึงฤดูหน้า ข้าวออกรวง นะข้าวกำลังติดเมล็ด นกก็จะมาทำร้ายเขาก็จะจุด ลูกบอลที่มีสายชนวนเนี่ย จุดแล้วก็รีบขว้าง เพราะถ้าขว้างไม่ทัน มือไม้ก็จะแหกนะมือไม้ก็จะได้รับบาดเจ็บได้ แต่ในยุคหลัง เขาก็เอาลูกบอล ที่เป็น ที่มีสายชนวนเนี่ยนะฮะ ก็เอามาผูก ไว้กับอะไรครับ ผูกไว้กับ ธูป นะ ผูกไว้กับธูป เป็นตำแหน่งตำแหน่งตั้งแต่ปลายก้านธูป ไล่ลงมา ผูกไว้ทำไมครับ ที่เขาผูกไว้นั่นน่ะ พอถึงเวลาข้าวออกรวง เขาก็เอาธูปเนี่ย ไปปัก นะ ไปปักไว้ แล้วก็จุดธูป จุดธูปนะ พอจุดธูป ธูปเริ่มมอดไหม้มาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ พอถึงสายชนวนลูกแรก พลุก็จะทำงานดังโป้ง นะเอาต่อมาเว้นระยะสักหน่อย ถึงสายอีกหนึ่งสายชนวนก็จะดังโป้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 ง เป็นระยะระยะ เป็นการไล่นก ถามว่าการไล่นกแบบนี้ มันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุหรือไม่ ไม่ใช่ เป็นปลายเหตุ นะแต่ มันก็เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ต้องแก้ไข พี่น้องครับ วันนี้ นกกำลังเป็นปัญหา ในนาข้าวอย่างมากมาย ถ้าเราจะไล่ประวัติ การที่ไปลองดูว่า นกมีกี่ชนิด นะครับ ที่สร้างปัญหา ในนา นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนปลูกข้าวไร่ ข้าวไร่นี่ก็มักจะปลูกบนภูเขาบนที่สูง ก็ปลูกปะปนกับพื้นที่ป่า แต่มีนกนะฮะ โดยส่วนใหญ่ที่พบกันบ่อยๆจะมี5ชนิดก็คือ นกกระติดขี้หมู นกกระติดตะโพกขาว นกกระจาบธรรมดา นกกระจอกตาล นะฮะแล้วก็ นกกระจาบปีกอ่อนอกเหลือง นะฮะเขาเรียกนกจาบปีกอ่อนอกเหลือง นี่เราจะพบกันบ่อยๆแต่ถ้านกในนา ที่เราพบเห็นบ่อยๆนะครับ ก็จะมีนกยางควาย นะครับ นกยางตัวขาวๆอะนกที่เราเรียกนกกระยางตัวสีขาวๆโพลนเลยในนาตอนที่ชาวนาเตรียมเทือก นะนกกระแตแต้แวด แล้วก็นกอินทรีหัวไหล่ขาว นกอินทรีปีกลาย นะนกกินปลีอกเหลือง แล้วก็ นกปากห่างนี่ครับที่เราจะพบกันบ่อยๆปกติ ถ้าพูดถึงชีวิต ชาวนากับนก พี่น้องครับ ถ้าใครเคยผ่านไปในชนบทท้องทุ่งบ้านเรา คำว่าบ้านเราคือสุพรรณหรือจะเป็นเขตทำนาที่ไหนก็แล้วแต่ เวลาตอนที่ชาวบ้านเขาเตรียมเทือกเตรียมที่เนี่ย นะฮะไถ หมกหมักฟาง เนี่ยเราจะเห็นว่า ในนานั้น จะมีนกกระยาง สีขาวเนี่ยเต็มไปหมด แต่ไม่ใช่มีเฉพาะนกกระยางนะครับนกอื่นๆก็มีหลากหลาย แล้วท่านเคยเห็นไหมว่า ขณะที่ชาวนากำลังเตรียมที่เนี่ย พอนกมาเยอะๆชาวนาก็เอาแหทอดนก หรือว่าจับนกเนี่ย ไม่ครับ ชาวนาไม่ทำร้ายนกในขั้นตอนตรงนี้ นะไม่กลัวเพราะอะไรครับ นกเหล่านี้มีประโยชน์ เขาก็มาเก็บแมลงกิน นะเขาก็มาเก็บหอยเก็บอะไรต่ออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นรถไถนะเดินไปไหน นกเหล่านี้ก็จะเดินตาม ผมชอบไปถ่ายภาพเหล่านี้ แล้วก็มีภาพที่ถ่ายมาเยอะ นะครับ เพราะมันแฝงไว้ด้วยความรู้สึกหลายอย่าง นะฮะเรามีเมตตาอยู่ด้วยกัน นะครับนกเธอก็ ทำมาหากินไป ฉันก็ทำมาหากินไปก็ช่วยกันทำมาหากิน นกก็มาจับหอยกินในนาหรืออะไรอะไรต่างๆ ก็ช่วยกันไป นะครับก็เป็นอย่างนั้น แต่พอข้าวเริ่มออกรวงเนี่ยนะครับ ที่แล้วมานะ เราแก้ปัญหากันอย่างไรบ้าง เราก็เริ่มตั้งแต่ในอดีต นะ ก็ ทำหุ่นไล่กา ซึ่งเป็นหุ่นไล่กาที่โบราณมากเดี๋ยวนี้กลายเป็นเครื่องประดับ ในการจัดงานจัดการต่างๆก็ เป็นหุ่นไล่กา นะและหุ่นไล่กาก็เคยเป็นละครโทรทัศน์ ตัวฉันเป็นเพียงหุ่นไล่กา มีหญ้ามีฟางเกาะพันกายอะไรเนี่ยนะฮะนั่น อะไรก็ว่าไป ยังไม่จบแล้วครับเราจะต้องคุยกันต่อว่าที่สุดแล้วเราจะแก้ปัญหานกในนา กันอย่างไรจึงจะสมบูรณ์และถาวรนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร